สวัสดีครับผมผมกบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับ เม่น้ำตาลครับ หรือว่า น้องน้ำตาลนะครับเนาะ เพิ่นนี่ครับเพิ่นท้องแปดเดือนแล้วก็มีลูกชายห้าขวบหนึ่งคนครับ เรื่องเล่าที่ว่าผมจะเล่าหนึ่งครับเป็นทั้งความฝันและก็เป็นทั้งเป็นทั้งเรื่องจริง คือ น้องน้ำตาลครับ ตอนนี้คือท้องได้แปดเดือนอีก แค่ไม่กี่เดือนก็ก็คลอดแล้วครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นถือเลขเก้าเก้าศูนย์ครับ เพิ่นถือจากลูกชายครับห้า ขวบครับ เขียนเลขให้และก็บอกเลขแม่ครับคือเก้าเก้าศูนย์ครับ ซึ่งเพิ่นบอกแม่เพิ่นคือหกเก้าศูนย์แล้วก็เก้าเก้าศูนย์ครับซึ่งเลขออกเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งคนทองครับเพิ่นก็ถูกเลข ถูกไม่เยอะครับถูกแค่นิดเดียวแต่ว่าถูกเลขสามตัวตรงๆงวดนี้ครับ ลูกชายเพิ่นครับเขียนเลขให้ แม่อีกแล้วครับ แม่เนี่ยก็เลยเอาตัวเลขครับมาบอกผมว่า ลูกชายเพิ่นเนี่ยเขียนให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงวดนี้ครับลูกชายเพิ่นก็เขียนเลขให้แม่ ไม่ใช่เลขหางเดียวนะครับปกตินี่คือเพิ่นเขียนเลขให้แม่เพิ่นเนี่ยสองหาง ซึ่งอาจจะเป็น ประมาณว่าเขียนเหล่นเขียนหัวแต่ว่าบังเอิญว่ามันถูกเลขนะครับเนาะ ลูกชายครับ ห้าขวบเขียนเลขให้แม่ซึ่งแม่กำลังท้องแปดเดือนอยู่ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับ ลูกชายห้าขวบเขียนเลขให้ สองหางคือเลข เจ็ดศูนย์หก และก็แปดศูนย์หกครับ นี่คือเลขที่ ลูกชายห้าขวบเขียนให้แม่ครับ สองหาง งวดเมื่อกี้เขียนให้ หกเก้าศูนย์และก็เก้าเก้าศูนย์ครับเขียนให้สองหางซึ่งมันออกเก้าเก้าศูนย์ งวดนี้เขียนเจ็ดศูนย์หกและก็แปดศูนย์หก ลองมึงครับผมเลยถามว่า ถ้าหากว่ามาเลขสามตัวนี่คือ วงไหวบอบอตัวไหนคือ คนเป็นแม่ไม่วงครับไม่ขอวง เพราะว่าแกบอกว่าแกเอาตัวเลขนี้คือมาแบ่งปันให้เฉยๆครับแกก็ไม่ได้เจาะจงว่ามันจะมาตัวไหนแกก็ไม่ได้บอกว่ามันจะออกตัวนี้ตัวนี้นะคือแกไม่ได้เจาะจงครับแกบอกแค่ว่างวดที่ผ่านมาคือลูกชายแกเขียนให้แบบนี้งวดนี้เขียนให้แบบนี้ซึ่ง แม่เนี่ยคนที่ท้องนี่คือก็ไม่กล้าการันตีครับไม่กล้ารับปากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งครับไม่กล้าฟันธงเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ แกก็เป็นคนที่กำลังท้องด้วยครับเป็นคนที่กำลังท้องเป็นอ่าประมาณนั้นครับแกก็เลยไม่อยากฟันธงไม่อยากบอกครับว่ามันจะมาตัวไหนแค่เอามาบอกว่าเป็นแนวทางเฉยๆครับ อาจจะเกี่ยวอะไรครับเนาะเพราะว่าคนท้องนี่คือบางเถื่อเนาะ อาจจะเป็นโชคอาจจะเป็นบุญอาจจะเป็นวาสนาก็ได้ นะครับเนาะแกก็เลยแบบไม่อยากฟันธงให้ไม่อยากวงกลมให้ ถ้าหากว่าโชค มันมีด้วยกัน ก็ลองดูครับ ก็ลองดูครับมันเป็นแค่เลขสองหางครับเจ็ดศูนย์หกกับแปดศูนย์หก แค่สองหาง อีกตัวหนึ่งครับคือ คนที่ท้องครับเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าโทรศัพท์เพิ่นตกออกจากมือครับโทรศัพท์ตกแล้วก็มันแตกครับไม่ใช่พังนะคือมันแตกหน้าจอก็แตกข้างในก็แตกครับไม่สามารถ ไม่สามารถจับได้ครับมันมันแตกออกเลยครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ครับนี่คือความฝันของคนท้อง เพิ่นฝันแบบนี้ส่วนลูกน่ะเขียนเลขให้ก็คือเจ็ดศูนย์หกกับแปดศูนย์หกส่วนความฝันของคนท้องก็คือเก้าศูนย์สี่ครับเพิ่นฝันว่าโทรศัพท์เพิ่นตกแตกพัง คือ เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเก้าศูนย์สี่ กะลองมั้งครับนี่คือเป็นตัวเลขและเป็นความฝันของ เม่น้ำตาล แต่ว่าผมไม่ได้ถามเนาะ ว่าลูกชายเพิ่นได้ชื่อหยังแต่ว่าคนท้องเนี่ยชื่อน้ำตาล เพิ่นก็บอกความฝันให้ฟังประมาณนี้ครับผมก็มาเล่าอีกตอนนึง คือบางครั้งครับบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นความฝันก็ได้เนาะบางครั้งอาจจะเป็น เรื่องเล่าแปลกๆก็ได้ที่อยากเอามาเล่าให้ฟังถ้าหากว่าเลขเข้าครับผมจะ ตามให้อีกรอบนึงครับแต่ถ้าไม่เข้าก็อย่าเพิ่งไปว่าแกนะครับเนาะเพราะว่าแกก็อยากแบ่งปันครับอยากเอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับ ครับผมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็บอกว่า หกเก้าศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์น่ะ เลขพี่บ่ายยังไม่สามารถเก้าเก้าศูนย์ครับแต่ว่าแกก็ซื้อครับซื้อแค่นิดเดียวบังเอิญว่ามันก็ถูกเลขสามตัวตรงๆเลยแบบไม่ต้องกลับแกซื้อผ่าน ผ่านผ่านแบบโทรศัพท์นะครับแกก็ได้ประมาณนึงครับถึงจะซื้อไม่เยอะแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันได้ มันได้เยอะครับมันได้เยอะ แกก็เลยว่าประมาณว่างวดนี้ ลองเบิ่งได้จ้าลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตรงๆหรือว่าจะมาแบบไหนหนูก็ไม่รู้เพราะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็ออกตรงโพดมันก็ออกตรงแบบ จังๆเกินไปเก้าเก้าศูนย์แต่งวดนี้หนูคิดว่าถ้าหากว่ามันมาหนูก็คิดว่า อยากให้ทุกคนได้ถูกด้วย อีกอย่างหนึ่งคือ หนูกำลังกำลังท้องกำลังใส่กำลังจะคลอดเนี่ยคือหนูก็อยากแบ่งปันโชคลาภแต่ถ้าหากว่ามันถูกเนาะ อานิสงส์ที่บอกบอกโชคไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้หนูแบบ มีโชคมีลาภแต่ถ้าไม่ถูกเนี่ยอย่าเพิ่งว่ากันนะผมว่าเพราะว่าหนูก็ไม่กล้าฟันธงหนูไม่กล้าการันตีเหมือนกันว่ามันจะมาเลขไหน เพราะว่ามันเป็นเลขแค่สองหางแค่นั้นเองอย่าลืมนะครับเนาะบางครั้งมันจะมันอาจจะให้มาสามตัวตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ได้มันอาจจะออกแค่สองตัวล่าง หรือสองตัวบน ก็เป็นได้ครับเจ็ดศูนย์หกก็อย่าลืมครับอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือศูนย์หกหรือเจ็ดหกนะครับเนาะ แล้วก็แปดศูนย์หกอาจจะแปดหกศูนย์หก หรือแปดศูนย์หรือว่าอาจจะมาเลขแบบกลับกันบ่ หรือ แปดศูนย์เก้า หรือ หนึ่งศูนย์หกจะสิบ่ นะครับเนาะ บางเทื่อครับ มันตรงมันก็ตรงแบบน่าตกใจแต่ถ้ามันบังเอิญว่ามามาแบบไม่ตรงเนี่ยมันก็ให้เราแบบคิดหลายแต่ถ้า เราไม่อยากเสียตังค์เยอะเราก็ซื้อ เราก็ซื้อแบบแบบนี้ก็พอครับซื้อแบบเจ็ดศูนย์หก แปดศูนย์หกก็พอแบบนี้ก็ได้ครับเนาะมันจะไม่ต้องเสียเงินหลายครับแต่ถ้ามันออกมาตรงเนี่ยก็ดีใจนะครับแต่ถ้ามันออกมาแบบพลิกแพลงเนี่ยอย่างน้อยก็อย่าไปเสียใจครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้หมดตังค์เยอะเพราะว่าเราซื้อซ้ายซื้อขวาครับแต่ถ้ามันออกตรงๆก็ดีใจด้วยแต่ถ้ามันออกแบบอย่างอื่นเราก็บ่ต้องเสียใจอย่างไรครับเพราะว่าเรากับเซฟตังค์นะครับเนาะแต่ถ้าเลขมันเข้างวดนี้ครับ งวดหน้าผมจะตามให้ทุกคนได้ลุ้นอีกรอบนึงเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับของ เม่น้ำตาลครับมาเล่าให้ฟัง ผลกระท้องนะครับท้องได้แปดเดือนลูกชายห้าขวบครับมาเขียนเลขให้แม่ ทั้งเขียนด้วยทั้งบอกแม่ด้วยครับ วันไหนครับวันนี้อาจจะมาก็ได้ งวดนี้ครับช่วงนี้ครับผมก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ได้ค่อยไปหาเลขนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็เอาความฝันครับของแต่ละคนมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เอาเลข ต่างๆครับมาเล่าให้ฟัง ถามว่ามีโอกาสเข้าไหมผมตอบตามตรงครับว่าคือผมก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ก็คือ ผมกับหมดเงิน ย้อนไปไม่ละเฮ้ผมซื้อไว้ผมก็ซื้อไว้ครับซื้อน้อยซื้อเยอะผมก็ซื้อสินะสมมติว่า ทุกคนครับสิบคนเนี่ยทักมาเล่าความฝันผมก็ซื้อทั้งสิบคนครับแต่อาจจะซื้อไม่เยอะเท่าไหร่ บางคนก็ถ้าเลขชอบมากผมก็ซื้อไว้เยอะแต่ถ้าเลขชอบน้อยผมก็ซื้อไว้นิดหน่อยครับอย่างน้อยก็ซื้อไว้ครับดีกว่าแบบว่าเพิ่นทักมาแล้วว่าได้ซื้อบ่กบหน้าได้ซื้อไว้บ่อย่างน้อยผมก็ต้องตอบไปตอบครับว่าผมซื้อไปอยู่สินะ นะครับจะเล็กน้อยจะน้อยก็บ่เป็นไรครับ จะถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่ความฝันคนที่บอกเลขน่ะอยู่ตรงนี้คนที่มนน่ะคืออยู่ บ่งอื่นครับ กับคอยทุกท่านโชคดีมันๆครับหนึ่งธันวาคมหกหกซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนทุกนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ ซื้อเลขครับอย่าลืมไปกลับอย่าลืมไปตัดเล่น ที่สำคัญครับอยากให้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนทั่วหน้าครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ